ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ ขออนุญาตรวบรวมคลิปวิดีโอครับใน สามร่างนะครับ ฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะ โอ้ โหสอดเสือเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆจากนครนายกนะครับที่ชวนเข้ามาครับแก๊ง ดี แท็ก นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวแรกเนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัว วอนทูลอส ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะตัดคลิปสั้นๆไปนะครับนี่ครับแก๊ง ดี แท็ก ครับ ดี แท็ก เต็มไปหมดเลยนะครับ เอาละครับลงคลิปให้แล้วนะครับผมยังไงก็แวะเข้ามาดูมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับใครที่ชวนผมไปตีบอสด้วยก็ขอบคุณมากนะครับผมอ่าอันนี้ที่จังหวัดนครนายกนะครับผมเดี๋ยวเราตัดคลิปสั้นๆไปกันเลยครับว่าจะจับได้หรือเปล่าเราใช้บอลใช้ได้ของกันเท่าไหร่นะไปเลยครับผม นี่แหละครับ มาแล้วครับตัดมาตอนที่ใกล้จะจบเลยนะ <laughs> วอนทูลอสนะครับผมก็ ใช้ผู้เล่นเนี่ยครับ เทรนเนอร์เนี่ยสู้ไปถึงแปดคนเลยนะครับผมรีจอยเข้าไปหนึ่งรอบนะแปด เก้าคนนะเครื่องบนหน้าจอโชว์ว่าเก้าคนนะครับก็รีจอยเข้าไปถึงเก้าไม่ใช่เก้า <laughs> รีจอยเข้าไปหนึ่งรอบนะครับผมโอ้นี่ขนาดใช้เก้าคนนะครับผมก็ ดูนะครับว่าเราจะได้ของกันเยอะขนาดไหนนะครับนี่ก็ตายเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวฟอร์มต่อไปเนี่ยครับก็จะเป็น เจ้าอะไรนะทอร์เรนนอสแล้วก็อะไรต่อเลยนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะ ได้ของเยอะขนาดไหนนะแล้ว ไอ วี เท่าไหร่นะครับ ซี พี สูงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็โวโทลอสนะครับผมได้ของไปพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เพื่อนที่ชวนมาก็ได้หัวใจเพิ่มไปนะครับผมสาม Rare Candy นะครับแล้วก็โอ้โห ที เอ็ม นี่มาเยอะเหลือเกินครับยาคืนชีพครับแล้วก็ Stardust หนึ่งพันนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมได้บอลไปทั้งหมดนะครับสิบห้าลูกนะอ่ะ ก็ค่อนข้างจะจับยากพอสมควรนะตัวนี้นะครับผมใน โวโทลอส นะครับผมอ่าฟอร์มนะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอ่านะครับ ก็ต้องใช้ เบอร์รี่ทองอย่างเดียวแล้วครับผมไม่กล้าใช้เบอร์รี่ตัวอื่นนะครับ กลัวหลุดนะ <laughs> โอ้แล้วตอนนี้ผมจำได้เลยครับว่าหน้าจอผมเนี่ยมันมันแตกนะแล้วผม ทำบอลโค้งเนี่ยนะครับ พยายามจะใช้บอลโค้งเนี่ยครับค่อนข้างจะ ขลุกขลักพอสมควรนะครับ ปล่อยไปนี่แบบว่าวงกลมยังไม่ทันเล็กเลยนะเหมือนหลุดมือไปนะครับจังหวะขอบ นิ้วเนี่ยมันไปโดนกับรอยแตกพอดีแล้วเนี่ย <laughs> โยนตรงๆเลยแล้วกันครับ หมุนๆไปเนี่ยมันหลุดครับแล้วก็เลยต้องโยนให้มันตรงๆไปเลยครับ จับยากครับตัวนี้โวโทลอสนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าตีไปกี่ตัวนะแต่ว่าก็น่าจะได้หลายตัวอยู่นะ อ่าหลายตัวนี่อาจจะสองสามตัวนะ <laughs> ไม่ใช่หลายตัวนี่เป็นสิบนะครับ โอ้โห มาดูกันครับขออภัยด้วยถ้าหากเสียง ไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าตัวนี้นะครับน่าจะไม่มีเสียงกดที่หน้าจอนะอ่าไม่มีเสียงกระแทกที่หน้าจอนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมใช้เทคนิคใหม่นะก็คืออัดคลิป นะแล้วก็มาเอาคลิปอัดคลิปอีกทีนึง <laughs> ผิดกฎหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะผิดนะครับเพราะว่า มันฉุกเฉินจริงๆนะครับผมรู้แล้วว่าเวลากดที่หน้าจอแล้วเสียงมันดันเนี่ยมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ <laughs> ไปดูคลิปตัวเองมานะครับผม สองพันหกสิบสี่ ครับเจ้าโวลโทลอสตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไม่ได้ buff อากาศนะเป็น อ่าตัวธรรมดาเลยนะครับตัวนี้นะ โอ้โหค่อนข้างจะใช้สมาธิพอสมควรนะครับเนี่ยครับแล้วโยนติดโค้งที่แบบว่ามันไม่ได้ตั้งใจโค้งอะครับมันหลุดมือไปก่อนนะ โอ้โห ตัวผมเองยังไม่รู้เลยว่าจับได้บอลไหนนะ <laughs> เนี่ยครับพอผมรำคาญนะครับมันโยนโค้งไม่ได้ก็โยนตรงๆไปเลยครับโมโหนะครับผม มันโค้งๆแล้วบอลมันหลุดนะครับ นี่ครับได้แล้วครับรอบนี้น่าจะได้นะสำหรับเจ้าโวลโทลอสตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยครับก็น่าจะเป็น เจ้าตัวเขียวนะ อ่า ตัวเขียวมันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อนะครับ ลืมชื่อครับแล้วก็ตัวสีส้มนะครับอีกตัวหนึ่งนะเอาละครับ โอ้โหตอนนี้ใช้สมาธิพอสมควรเลยนะครับในการจับตัวนี้นะครับแล้วบอลก็ ค่อนข้างจะได้น้อยด้วยนะครับเหลือเจ็ดบอลไปที่ตรงนี้นะครับโยนก็ค่อนข้างจะยากนะครับผมไปติดเหลี่ยมพอดีไอ้ตรงที่แตกเนี่ย <laughs> ตรงที่เราโค้งจังหวะสุดท้ายพอดีครับโอ้โหมันจะหลุดตอนสุดท้ายเลยครับ อือหือ รับไปโอ้ไม่ได้ดูนะครับตอนนี้มันตั้งสาม candy กับอีกสี่ เอ็กซ์ แอล candy เลยนะครับโอ้ตัวนี้สามดาวครับ แต่เก้าสิบครับน่าจะประมาณเก้าสิบเอ็ดนะตัวนี้ โอ้ สองพันหกสิบสี่ เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปต่อเลยนะครับ เอาละครับผมมา ตัวถัดไปเลยนะครับ ใน ไอ ดี หลักของผมนะครับผมก็ตอนนี้สู้กับเจ้าตัวเขียวนะชื่ออะไรเดี๋ยวน่าจะขึ้นชื่อขึ้นมา <laughs> ทอร์เนลอสนั่นเองครับโอ้โหทอร์เนลอสในฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้ดีหน่อยครับสู้ถึงสิบสี่คนนะโอ้ใช้เวลาน่าจะค่อนข้างเร็วนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับก็บวกกับเจ้าตัว ร่างนี้เหมือนมันตีง่ายนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเจ้าตัว อ่าทอร์เนลอสเนี่ยครับร่าง อ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับแล้วก็ เป็นตัวบินนะครับตัวนี้ธาตุบินนะครับก็ค่อนข้างจะตีง่ายเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผู้เล่นนะครับเทรนเนอร์ของเราเนี่ยสิบสี่ท่านด้วยกันนะ น่าจะเป็นเพราะ สาเหตุนี้นะครับทำให้เราตี เจ้าบอสตัวนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับน่าจะเวลาประมาณนี้แหละครับสองร้อยวินาทีเนี่ยครับเหลือๆนะครับผม ก็ดูรันๆไปเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับผม ก็น่าจะได้ของเยอะประมาณนึงเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า มีอะไรบ้างนะครับผม อ่านะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับ มีผู้เล่นถึง สิบสี่ คนนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ อ่าอยู่ที่ทำงานนะ แล้วโยนบัตรเข้าไปเนี่ย ก็ ค่อนข้างลองดูนะ เพราะว่า สมัยนี้นะครับ เรารีโมทโปเกมอนนะครับ ตีบอสโดยการโยนบัตรสุ่มเข้าไปดูว่ามีคนเยอะขนาดไหนนะครับ ก็แนะนำนะครับให้โยนช่วงที่ไข่แตกนะครับ เป็นรอบแรกๆเลยนะครับ ไม่ไม่เกินสัก สองสาม นาทีแรกนะครับ จะมีผู้ เล่นนะครับ เทรนเนอร์ของเราเนี่ยครับโยนไป แน่นอนครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม โอ้โห ได้ชาร์จได้ fast มาครับ แล้วก็ rare candy เยอะเลยทีเดียวนะครับ เมื่อสักครู่นี้น่าจะหกลูกถ้าดูไม่ผิดนะ โอ้โห แต่ว่าบอลเนี่ยครับได้แค่ สิบสอง บอลครับ รอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กับอีก เก้า ครับ โอ้โห ทอร์เนลอสนะครับผม ก็ ปัญหาเดิมครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างจะโมโห <laughs> โยนแล้วสะดุดนะครับ แต่ว่า ไม่น่าจะยากครับ ตรงนี้น่าจะจับได้ง่ายๆนะ เออ นะครับ ก็ ใช้เวลาจับประมาณนึงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันบอลแค่ สิบสอง ลูกนะครับ ผมก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่โยนโค้งเนี่ยมัน มันร่วงไปก่อนนะครับ อื้อหือ แบบเราตั้งใจจะโยนโค้งให้มันแบบเข้าไปที่ประมาณหัวนะครับ แต่ว่าลงไปที่พุงครับ <laughs> สาม candy กับอีกสี่ rare candy เหมือนกันครับ ตอนนี้ผมยังมีปัญหาเรื่องการใช้ rare candy ไม่เป็นนะครับเนี่ยครับ สี่ rare candy ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ rare candy ครับขออภัยเพื่อนๆครับ หลายคลิปแล้วนะครับ เอ็กซ์ แอล Candy นะ ผมมีปัญหาการหา เอ็กซ์ แอล Candy เนี่ยมันควรจะใช้ยังไงครับ ต้องรอให้อัพเลเวลจนเต็มก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยครับผม เอาละครับ กลับมาในอีกร่างหนึ่งของฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมวันนี้ เทรนเนอร์ของเรา สิบเก้า คนเลยด้วยกันครับ โอ้โห เกือบจะเต็ม ยี่สิบ เลยนะครับ ห้องหนึ่งน่าจะได้ ยี่สิบ คนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดหรือว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม ก็เป็นแลนดูลอสนะครับผม ตอนนี้เป็น เจ้าสิงโตสีส้มเลยนะครับผม สวยงามครับ สิบเก้า ไอ ดี นะครับ ในการ ตีเจ้าตัวนี้นะครับ โอ้โห เวลานี่น่าจะค่อนข้างเร็วเลยครับผม ดูครับ <laughs> ลงแบบหวบหวบเลยครับ เลือดของเจ้าแลนดูลอสนะครับผม ก็ในระหว่างนี้ก็มีการทำ quest ทำอะไรไปด้วยนะครับ ขออภัยเพื่อนๆที่ตอบช้านะครับว่า <laughs> แลนดูลอสมันตัวไหนนะ <laughs> เออนะครับผมได้ทั้งสองฟอร์มนะครับ ใครทำ quest อยู่นะเวลานั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมี quest แล้วนะครับผม ก็ จบแบบง่ายๆครับ โอ้โห สิบเก้า ไอ ดี ครับผมเวลานี่ยังเหลืออีกตั้ง สองร้อยห้าสิบ วินู่นนะครับ โอ้โห สบายๆครับรอบนี้ ก็รับของไปค่อนข้างจะเยอะครับช่วงนี้ในการตีบอสนะครับ โดยเฉพาะเจ้า เอ็กซ์ แอล Candy นะครับ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่พูด Rare Candy หลายๆรอบเลยนะครับ มันติดปากนะ ขออภัยจริงๆครับ สาม Rare Candy ครับรอบนี้ครับ ตัวนี้ครับสำคัญกว่านะ ผมชอบเจ้า Candy สีรุ้งมากกว่านะครับ มันค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้ง่าย แล้วก็ใช้ได้ทันทีนะครับ แลนดูลอสครับ อ่า ตัวนี้นะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ ตัวมัน <laughs> ผมพยายามหาเบอร์รี่ทองครับแต่มันเลื่อนไม่ไปนะครับผม โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยกับอีกเก้าสิบเลยครับ ตัวแลนดูลอสตัวนี้นะครับ ไม่ได้ buff อากาศด้วยครับ ก็ค่อนข้างจะ สูงเหมือนกันนะ ซี พี ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอ้ยังจับยากอยู่นะครับผมก็ บอสช่วงหลังๆนี่ผมก็เบอร์รี่ทองรัวๆเลยครับเนี่ยครับพอโค้งปั๊บมันไปสะดุดช่วงที่เหวี่ยงบอลออกไปครับ แล้วมันก็หลุดไปไม่ติดเกรดไม่ติดอ่าไนท์อะไรเลยครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับ จังหวะโยนนี่ค่อนข้างจะ สะดุดพอสมควรเลยครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะจับได้ รวดเร็วเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็อันนี้ครับมันจะหลุดกรอบไปนิดนึงครับ โอ้โห แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าบางทีการที่เราไม่ได้โยนได้สุดยอดเนี่ย มันก็จับได้นะอ่าอย่าไปซีเรียสนะครับผม บางคนนี่ก็ต้องสุดยอดทุกครั้งเลยก็โอ้โหเคยได้ยินเพื่อนๆบ่นเหมือนกันครับแหมโยนติด Excellent ตั้งเจ็ดทีนะสุดยอดไปตั้งเจ็ดทีเนี่ย จับไม่ได้ครับบินครับ โอ้โหก็มีนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับผมก็ มันแค่ รู้ผมนี่แค่รู้สึกหงุดหงิด <laughs> ลิ้นรัวครับรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยเพราะว่าโยนไปแล้วมัน มันไม่ได้ดังใจแค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตัวนี้จำไม่ได้ครับว่าตีไปกี่รอบแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะได้ประมาณนึงครับ อาจจะ สองสาม ตัวนะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสยังไงค่อยไป up level กันดูนะครับว่าตัวไหน จะ ได้อัพเต็มบ้างดีบ้าง ไอ วี ร้อยบ้างก็ว่ากันไปนะครับสาม Candy กับ สาม เอ็กซ์ แอล Candy ครับรอบนี้นะครับ ก็โอ้โหสามดาวกว่าครับน่าจะประมาณแปดสิบครับ <laughs> เลยเลยสามดาวมาหน่อยนะ <laughs> ประมาณการให้ครับแปดสิบนิดๆนะครับผม โอ้โหก็ใช้ได้เลยนะครับผมก็น่าจะมีตัวดีๆบ้างนะครับก็สำหรับสาม สามตัวนะในฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คงต้องขอจบไปที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่ครับตัดมาที่หน้าแรกเลยนะครับตอนที่เริ่มสตาร์ทใหม่นะ <laughs> เอาละครับเสียงเพลงก็น่าจะจบไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม